สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่า วันนี้ก็ตามนัดนะครับว่าเราจะไปตัดต้นไม้กันต่อ ใช้ขวานนะครับ โอเคตรงไหน โห เราตัดกันไปเยอะแล้วครับ ตอนนี้ หุ้ยลืมปลูกต้นไม้ใกล้ๆนะ จริงๆน่าจะปลูกได้นะ หุ้ยหมีหมีหมีไม่อยากอยู่ใกล้ นี่ต้นนี้ดีกว่า สูงใหญ่ยาวดี <laughs> ชอบใหญ่ๆยาวๆ ว้าว นี่ไง โอ้โห นี่ นี่ นี่ด้วย ว้า อันนี้ไม่เอา เอาต้นไม่ เอาต้นพวกนี้ดีกว่า อุ้ยต้นนี้นอนตาย โอเค ได้เลยชอบละ อู้ นี่ อ่า อันนี้ล่ะ อันนี้ด้วยนะครับ อืม โอ้โห โอ้ใบไม้เยอะเหลือเกิน นี่เอาให้เยอะๆนะ ตุนไปเยอะๆเลยนะครับ อ้าวถึงไหมไม่ถึง อ่ะ โอ้โห พวกห้อยพวกนี้ไม่ถึงเลยครับ อ้าวขวานก็หมดด้วย เออ อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ โอ้โหโห ไปไปไป เราทำคานให้มันเสร็จซะวันนี้นะครับ อืม เอง เราวางรูปแบบผิดหรือเปล่าเอ่ยเนาะ ให้มัน ให้มันไปในทิศทางเดียวกันสิเนาะ โอเคไหม อ่ะ ไม่เป็นไร เฮ้ย หมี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  เฮ้ย สู้กับหมีสักยกไหม โอ้ ไม่อยากสู้ <laughs> เปลืองตัว ไม่เอาดีกว่า โอเคนะครับโอเค โอเค เดี๋ยวก่อนเนาะ อุ้ย ตก <laughs> โอ้ เดินไต่ เดินไต่ครับ เดินไต่ อ่า เรามีท่อนสูงละ ปึ๊บนี่ ท่อนสูงวางตรงนี้นี่อ่า อันนั้นก็เหมือนกันนะครับอืม โอ้ตรงนี้ ก่อนนะออกก่อน มันวางยาก อือหือ ฟึบปีนใหม่อ่า ตรงนี้ดีกว่า นี่โอเคเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นี่ เอ๊ะ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่เอาตรงนี้ออกหน่อย ไม่สวยครับ อืม เอาใหม่นะครับตรงนี้เอาใหม่นะครับ วางใหม่วางใหม่ วางแบบให้มันสวยๆหน่อยนี่อ่า เห็นไหมเห็นไหม สุดยอดไหมท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆเลย โอเคอะไรต่อดีนะ หลังคาสิครับ เนาะ ทำหลังคาไปเลย นี่ โอ้ โอ้ไม้ก็สุดยอดจริงๆนี่ มาหมด <laughs> หมดแล้วก็ไม่เป็นไรครับ โอ้โห กระโดดซัด ขาเกือบหัก มีอีกไหมอ่าพอไหมครับสิบ ไม่มั่นใจ ลองก่อน ไม่พอก็เผาใหม่ได้ครับไม่เป็นไรครับตอนนี้ อืม น่าจะพอเนาะ เฮ้ย โอ้พอนี่นะ ว้าวสุดยอดอ่ะนั่งร้าน นั่งร้านก็หมดประโยชน์แล้วเนาะ เฮ้ยพั่วอ๋อ พั่วมีอยู่ นี่ เก็บนั่งร้านซะ <laughs> เห็นไหมครับว่านั่งร้านมีประโยชน์นะครับ ไว้ปีนไปที่สูงๆได้ ว้าเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ บ้านคือวิมานของเราโอ้โห อ่า สร้างเตียงข้างบนด้วยดีกว่า แม่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยหมีหมีหมี เฮ้ยจะเข้ามาเหรอ นี่ไงเตียงของผมครับ เดี๋ยวขอจัดการหมีหน่อย ขอจัดการหมีหน่อยครับ ท้าเหรอท้าเหรอ เตรียมหาที่วิ่งก่อนนะครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอาติด ติดครับ โอ้ยเหลือหัวใจดวงเดียว โธ่ โอ้ยชน ชนกระบองเพชรโอ้โหท่านผู้ชม แต่มันเซอร์ซ่าอย่างนี้เฮ้ย ไม่ได้ครับเราจะตายไม่ได้เสียชื่อหมด หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยไข่นกไข่นกขอเก็บไข่นกก่อน เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ท่านผู้ชม บาดเจ็บเหลือครึ่งดวงครับหัวใจ เฮ้ยเจ้าหมี แม่ ทำแล้วเราเจ็บสาหัสเลยนะ โอเคครับ กินก่อนกินก่อน สงสัยต้องนอนพักก่อนมั้งเนี้ยตอนนี้บ้านเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับท่านผู้ชมไปเราไปดูข้างนอกที่ว่าสวยไหม เฮ้ยหมีอย่าเพิ่งมากัดนะเว้ย โอ้เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ไง <laughs> เอ้ย บ้านแก้วบ้านเรือนแก้วของเรา สุดยอดไปครับอือหือ โอ้โหโห ดูหลายๆมุมนะครับ ระวังหมีด้วยนะครับนี่มุมนี้ก็สวยนะ นี่ เห็นไหมอ๋อ โอ้โห สุดยอดเนาะ เอาละ สำหรับวันนี้ต้องพักผ่อนก่อนเพราะว่าหัวใจเหลือแค่ครึ่งดวงนะครับท่านผู้ชม วันนี้ขอพักผ่อนก่อน จะมืดด้วยละ หัวใจเหลือครึ่งดวงบ้านเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วชัยโยมีเตียงอยู่สองที่ชั้นบนและชั้นล่างเฮ้ย เราอาจจะต้องทำชั้นดาดฟ้าด้วยเนาะเผื่อขึ้นไปเอ่อชมวิวโอเค อันนี้ก็สามารถมองได้ทุกทิศทุกทางเลยนะครับ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม โอเคไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มีขอเออ เผาเนื้อก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะทรายพอละ เอาเนื้อมาเผาก่อนดีกว่า โอเค นี่ฮ่าใช้ใบไม้เผา เนาะ รู้สึกว่ามันจะพอไหม อ่าพอนี่อ่าใบไม้มีประโยชน์นะครับ ขอขอแดกเนื้อก่อน โอ้โหเต็มเลยครับตอนนี้ ก่อนหลับเดี๋ยวผมขอชมวิวทิวทัศน์ก่อนดีกว่าขึ้นไปชั้นสองสิว่าสวยไหม นี่เห็นไหมเห็นไหม นอนชั้นสองก็ได้ โอ้ยดูรอบๆครับ ว้าวโอ้โหสวยงามมาก ค่อยๆมองนะครับโอ้ชั้นดาดฟ้าเดี๋ยวเราจะต้องมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะครับโดยใช้ บันไดลิงปีนขึ้นไป ได้เนาะโอ้โหสุดยอดสุดยอด วันนี้จะนอนชั้นสองนะครับท่านผู้ชม นอนตรงนี้แหละ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนหลับและรักษาแผลก่อน โดนหมีตะปบ หลับก่อนครับ เจอกันใหม่นะครับในวันถัดไป